สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Fighting Fit ชลบุรีนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอน ทุกคนนะครับ ตอนมะขามนะครับ หรือว่าต้นไม้ชนิดอื่นนะครับ เพื่อเอาไปทำบอนไซหรือว่าเอาไปปลูกก็ได้นะครับ เป็นวิธีการที่ ผมทดลองมาแล้วนะครับ คือมันได้ผลดีนะครับ ส่วนวิธีการและก็อุปกรณ์จะมีอะไรนั้น เดี๋ยวไปติดตามรับชมได้ภายในคลิปเลยครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้ ทำการตอนกิ่ง มะขามนะครับ หรือว่าต้นไม้ในวันนี้นะครับ อันนี้ก็จะประกอบไปด้วย นี่ ถุงพลาสติกนะครับ เป็นถุงร้อนนะครับ พยายามเลือกเป็นถุงร้อนนะครับ เพราะว่าบางที กิ่งไม้ของเราเนี่ยมันอาจจะโดน แสงแดดนะครับ โดนความร้อนเนี่ยมันก็จะอยู่ได้นานหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ถุงเย็นเนี่ยอายุการใช้งานจะสั้นนะครับ และอันนี้ก็เป็นเชือกนะครับ ใครมีเชือกใช้เชือก ถ้าเกิดใครมี cable tie นะครับ ก็ใช้ cable tie แทนนะครับ ก็มีกรรไกรนะครับ หรือว่ามีด นะครับ เพื่อเอาไว้ตัด ปลายของ cable tie ว่าตัดเชือกนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น มีดนะครับ มีดอะไรก็ได้นะครับ ไว้สำหรับคว้านกิ่งนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำยาเร่งรากนะครับ อันนี้ผม มีสอนไว้นะครับ วิธีการทำน้ำยาเร่งรากนะครับ ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้จะเป็น ขุยมะพร้าวนะครับ ซึ่งแช่ น้ำไว้แล้วอย่างน้อยหนึ่งคืนนะครับ แต่เนี่ยผม ต้องใช้ตลอดนะครับ คือจะแช่ไว้ ไม่ขาดอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้นำ ขุยมะพร้าวเนี่ยนะครับ ใส่ลงไปในถุงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเรา อัดขุยมะพร้าวลงไป ในถุง เสร็จแล้วแล้วก็มัดนะครับ ใช้เชือกมัดนะครับ ใช้เชือกหรือใช้ยางมัดก็ได้นะครับ ขุยมะพร้าวที่เอาใส่ลงไปนะครับ ไม่ต้องให้มันแน่นมากนะครับ เพราะเวลา รากเดินแล้วเนี่ย มันจะ เวลาเราต้องการจะเอาขุยมะพร้าวออกจากรากนะครับ มันจะทำยากนะครับ มันจะแน่นมาก นะครับ ให้เรา อัดไปแน่นพอสมควรนะครับ ตรงนี้มัด ตายไปเลยนะครับ นี่นะครับ นี่เราก็จะได้ตุ้มตอนแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปที่ต้นไม้ที่เราจะทำการตอนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึง ต้นไม้ที่เราจะทำการตอนแล้วนะครับ อันนี้ก็คือต้นมะขามนะครับ ต้นมะขามเนี่ย ผมจะเลือกกิ่งประมาณสิบมิลขึ้นไปนะครับ เพื่อเวลาเราตอนแล้วเนี่ย เวลาเราได้รากมาเนี่ย แล้วเราเลี้ยงไปเรื่อยๆมันรากนะครับก็จะ สมดุลกับขนาดของกิ่งนะครับ ถามว่าใช้กิ่งที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ได้ไหมตอบว่าได้นะครับแต่ว่า มันจะ ราก ที่ออกมาเนี่ยมันจะเล็กนะครับ กิ่งก้านน่ะมันจะเสร็จก่อนนะครับคือ เราจะได้บอนไซที่ ด้านบน ได้ ได้ขนาดก่อนนะครับแต่ว่ารากเนี่ย มันจะยังเล็กนะครับก็คือจะโชว์รากไม่ได้นะครับ อันเนี้ยเราใช้ขนาดนี้ก็คือมันจะ เจริญเติบโตไปพร้อมๆกันนะครับแล้วเราจะได้รากที่ สวยงามด้วยนะครับ โอเค นี่นะครับอันนี้ผมก็จะ เลือกเอา ลงมาสักประมาณ หนึ่งนิ้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะกรีดนะครับ ความห่างก็คือประมาณหนึ่งนิ้วเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ขูดเนี่ยก็คือต้องปล่อยไว้ ปล่อยทิ้งไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ อันนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับ วิธีการเลือกกิ่งลืมบอกไปนะครับ วิธีการเลือกกิ่งเนี่ยพยายามเลือกกิ่งให้มันตั้งตรงนะครับ เพราะว่า เวลาเราหุ้ม ตุ้มตอนไปเนี่ย นะครับ น้ำมันจะไหลลงข้างล่างนะครับ แล้วเมื่อเวลาน้ำไหลลงข้างล่างเนี่ย มันก็จะกองอยู่รอบๆนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปเลือกกิ่งที่มันนอนนะครับ เวลาน้ำ ไหลลงมาเนี่ยมันก็จะมากองอยู่ที่เดียวแล้ว รากเนี่ยมันก็จะไหลลงมาที่เดียวนะครับ รากมันจะไม่รอบนะครับ ถ้าเกิดว่าใคร หาไม่ได้กิ่งที่มันตั้งตรงนะครับเวลาเราจะตอนเนี่ยให้หาเชือกนะครับ มามัดลัง ไว้นะครับ กิ่งเนี่ยกิ่งที่เราจะทำการตอนไว้นะครับ ลังไว้ให้มันตรงนะครับ เพื่อ จะได้ เวลาลากออกมาเนี่ยมันจะได้รากที่รอบนะครับ เมื่อได้รากรอบเนี่ยต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็ ทำให้เป็นต้นไม้บอนไซที่เราต้องการได้เร็วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะใช้ น้ำยาเร่งรากสูตรที่ ผมได้เคยทำการสอนไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูเนี่ย ก็ไปดูได้นะครับ สูตรนี้ใช้ได้ดีครับ ก็จะใช้พู่กันนะครับ จุ่มไปแล้วก็ทาให้มันรอบๆนะครับ ทารอบๆด้านบนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการผ่าตุ้มตอนนะครับ ผ่าครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณครึ่งถุงนะครับ เสร็จแล้วก็แหวกนะครับ นี่แล้วก็หุ้มเลยนะครับ กะประมาณให้ มันอยู่ ค่อนมาทาง ด้านล่างหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าด้านบนเนี่ยรากเวลารากออกเนี่ยเขาจะออกจากด้านบนแล้วก็ลงข้างล่างอย่างนี้นะครับ เราค่อนมาข้างล่างเยอะๆนะครับ ให้ให้เหลือพื้นที่ด้านล่างเยอะหน่อยนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เอา cable tie นะครับ รัดเลยนะครับ ใช้ cable tie ก็จะสะดวกในการทำงานนะครับถ้าเกิดไม่มี cable tie คือเราก็ต้องใช้เชือกมัดนะครับ อันนี้ก็ ให้มันค่อนมาทางด้านล่างนะครับ เพราะว่าเวลา ลากออกมาเนี่ย มันจะได้ไม่ไม่มากองอยู่บริเวณ มุมถุงเยอะนะครับ นี่นะครับเมื่อมันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ดึงให้แน่นอีกทีนะครับ โอเคเสร็จแล้วครับ นี่ครับ หลังจากนี้นะครับเราก็ปล่อยไว้ ประมาณ สามสิบวันนะครับ รากก็จะออกแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะตัด เมื่อ เห็นรากเขาเปลี่ยนสีนะครับออกมาถ้าเราเห็นรากเขาออกมาแล้วเนี่ยนะครับ มันจะเป็นสีขาวๆนะครับแล้วก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับรอจนไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ เมื่อเห็นรากเขาเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลนะครับหรือว่าสีมันเข้มขึ้นเนี่ยเราถึงจะทำการ ตัด แล้วก็นำไปชำได้นะครับ ส่วนวิธีการชำนะครับ ให้เราลิดใบออกให้หมดนะครับ อันนี้ผมจะบอกในขั้นตอนเดียวเลยนะครับให้ลิดใบออกให้หมดนะครับ อย่าเหลือใบไว้นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเหลือใบไว้เนี่ยเขา จะคายน้ำนะครับแล้วก็ อาจจะทำให้ ต้น ที่เราต้นมะขามที่เราตอนเนี่ย มันตายได้นะครับมันก็จะเสียเวลานะครับอันนี้ นะครับ อันนี้คือบอกเลยนะครับจบ วิธีการตอนเลยนะครับ โอเคครับผม โอเคครับคลิปนี้นะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการตอนมะขามนะครับหรือว่าวิธีการตอนต้นไม้ชนิดอื่นนะครับหลักการก็จะประมาณเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าอยากให้รากรอบเนี่ยเราจะต้องหากิ่งนะครับที่มันตรงขึ้นไปนะครับอย่าหากิ่งที่มันนอนนะครับเพราะเวลานอนเนี่ยบางทีอาจจะติดยิ่งกิ่งที่มันปักลงไปนะครับยิ่งโอกาสที่จะติดเนี่ยแทบไม่มีนะครับคือพยายามหากิ่งที่มันตรงนะครับแล้วก็เวลามันไม่ตรงเนี่ย ให้หาเชือกนะครับมาลัง กิ่งนะครับให้มันตั้งตรงขึ้นไปนะครับให้มันตรงให้ได้มากที่สุดนะครับคือเวลาราก เขาหาอาหารนะเขาก็จะไปหาจากบริเวณที่น้ำลงไปนะครับก็คือบริเวณ ด้านท้ายของตุ้มตอนนะครับ นี่ครับเป็นวิธีการง่ายๆนะครับเป็นหลักการง่ายๆเลยของการตอนนะครับ โอเคถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์นะครับแล้วก็ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับช่วยกดติดตามช่อง Fighting Fish ชลบุรีด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับผม